วันนี้ขอเป่าเค e ้กก่อนตั้งใจอธิษฐานขอให้มีผัวรวยมากแล้วคิดสิ่งดใดสมหวังปรารถนาเธอไม่ต้องเอกไปงี้เอากิดกันลมก่อนจ่ายค่าเค้กให้กับแกขอบคุณค่ะเอาเลยค่ะโอ้ขอบคุณมากยังไม่จบยังไม่จบะครับไปพาร์ค้อนกับอาจารย์สวยมาค่ะ ซื้อเสื้อแบรนด์นี้มาอ๋อไม่เอาไม่เอาอยู่แล้วของสวัสดิ์ล้อตาหาน ได้ไปไหนให้คุณแม่นะสวอล็อกอะไรนะสวอล็อกพี่สวอล็อกพี่ตาแสงข้าวยินจ่าเล่นนะพี่พี่ขอโทษนะครับ